สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงต้องติดตามสภาพอากาศในบ้านเรานะครับซึ่งแนวโน้มจะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงช่วงของกลางเดือนนี้นะครับขณะที่หลังจากฝนตกหนักครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกนะครับเช่นเดียวกับสภาพอากาศในต่างประเทศนะครับที่กรุงโซลเกาหลีใต้ฝนตกหนักน้ำท่วมนะครับทำให้บ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ลาดต่ำได้รับผลกระทบนะครับเราจะเริ่มต้นกันที่การอัปเดตสภาพอากาศที่มีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียนะครับโดยเฉพาะที่กรุงโซลเกาหลีใต้ครับประชาชนต้องอพยพหนีน้ำครับถนนหลายสายถูกน้ำท่วมอย่างหนักครับบางที่เนี่ยมิดหลังคารถเลยนะครับสถานีรถไฟใต้ดินหลายแห่งก็ถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะในเขตกังนัมนะครับได้รับความเสียหายอย่างหนักสำหรับปริมาณฝนที่ตกลงมาอุตุนิยมวิทยาของเกาหลีใต้ออกประกาศเตือนในกรุงโซลนะครับโดยเฉพาะเมืองท่าอินชอนครับทางตะวันตกและหลายพื้นที่ของจังหวัดยองกีซึ่งอยู่ติดกับโซลครับรวมถึงจังหวัดคังวอนทางเหนือซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักและคาดการณ์กันนะครับว่าจะมีฝนตกหนักในวันที่ สิบ สิงหาคมปริมาณฝนตั้งแต่หนึ่งร้อยมิลลิเมตรไปจนถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรเลยนะครับสำหรับเกาหลีใต้ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นประเทศอันดับต้นๆในการบริหารจัดการน้ำและมีระบบป้องกันที่ดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกนะครับซึ่งก็มีการให้ข้อมูลกันนะครับว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศครับโดยเฉพาะโลกร้อนครับเมื่ออากาศร้อนจุไอน้ำได้มากขึ้นเมฆแต่ละก้อนมีน้ำมากขึ้นพร้อมก็จะเทลงมาแล้วก็กลายเป็นฝนนะครับซึ่งสาเหตุนี้ก็เป็นสาเหตุที่มนุษย์นะครับก็จะต้องยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นด้วยครับ มาติดตามอากาศในบ้านเรานะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับอุทยานแห่งชาตินางรองครับก็เตือนน้ำป่าครับและหลังจากนั้นเนี่ยน้ำป่าก็ได้ทะลักลงมาหลังจากที่เกิดฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืนนะครับซึ่งทำให้ในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกมีการประกาศแจ้งเตือนการอพยพนะครับโดยเฉพาะบริเวณชาวบ้านที่อยู่ท้ายน้ำครับก็มีการประกาศแจ้งเตือนให้ชาวบ้านเฝ้าระวังระดับน้ำและความรุนแรงในคลองมะนาวบ้านวังรีหมู่ที่สิบสองตำบลเขาพระครับซึ่งก็เฝ้าระวังกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มาอัปเดตปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนในบ้านเราตอนนี้ยังมีสองตัวการอยู่นะครับรวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้ออกประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันนะครับโดยระบุนะครับว่าร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยตอนนี้กำลังค่อนข้างแรงนะครับทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันออกขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านสำหรับฝนในวันนี้นะครับก็จะมีการประเมินไว้นะครับว่าฝนจะตกหนักมากในพื้นที่ทางภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับส่วนทางภาคอีสานครับก็ที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้เน้นหนักๆกันในโซนอีสานนะครับส่วนภาคกลางครับนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีครับภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับส่วนภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับสำหรับพายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้ตอนนี้นะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูดที่สิบห้าองศาเหนือครับมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางสามสิบนอตหรือห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันออกค่อนทางเหนือเล็กน้อยความเร็วลมประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่จีนตอนใต้ในช่วงวันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับถ้าดูจากความรุนแรงของลมเนี่ยนะครับอีกห้ากิโลเมตรก็จะทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนและก็จะได้รับการตั้งชื่อในลำดับต่อไปนะครับและหากไปดูจากแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับตั้งแต่วันที่เก้าไปจนถึงช่วงของกลางเดือนเลยนะครับก็จะมีฝนกระจายในประเทศไทยทางเหนือทางอีสานทางภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงพีคของฤดูฝนนะครับก็ต้องเฝ้าระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มเอาไว้ด้วยทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับผม ittipat ปิละโรจน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ